สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mobile l e g e n d ครับกับฮีโร่วลาวลาอะไร่าเงี้ยครับ โอเคโอเคโอเคเอาอีกแล้วเกมที่แล้วก็แบบนี้พาละอีกปะเนี่ยเดี๋ยวนะติดตัวมันคือโอเคชอบมันครับ <S <S เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองจำไม่ได้แนละ้วครับ ฮานาบิ <Yeah. S 2> ตอดเรื่อยๆทีละน้อยแต่ก็ตอดโอเคดีเพื่อเรามีหยุด สุดยอดไปเลยครับสุดยอดไปเลยสกอรได้อยู่ Hey, what? My faith is right. A beast demons, you are doomed to perish. ยังไงวิ่งยาวพวกวิ่งยาวมาขนาดนี้เฮ้ยเกินเยอะเกิน ายแล้วกไม่ได้แอซิตแถมเสนติอ๋อได้แอซิตอยู่โอเค ได้อยู่ครับรู้สึกว่าเวลาทีมเราออนี่จะได้เปรียบอยู่นะครับ ลอยหุ้ยหุ้ยเปิด,ด <c oughs> ตีเฉยมาตดมาแล้วครับบล็กก็บวก ล่อเนะ่ไม่เอาหรอกมันนี้สกิลงัดนะครับทุกท่านต้องระวังตอนนี้สกอร์ก็แปดต่อเจ็ดนะครับไนี่หาก,กันมากนำอยู่ตัวหนึ่ง <Attack. S 2> มันพยายามปล่อยให้ดันนะ เรียบร้อยไหวถ้าไหวก็สบายแล้วนี่น่าจะหวดไหวแล้วครับตัวไหนก็ได้หรือเปลโอเค Yep. you the turtles. be <laughs> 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 โชคดีเวอยเคลลี่เราแน่าเล่นนะขอโทษขอโทษ แล้วพวกติดนิสัคยคิดไิช่ิยหายของจริงเวยโอ้โหไม่น่เลยอ,เ,ลยอเกินฮานาบินี่เป็นฮีโร่ที่เอาป้อมไวมากเลยนะครับต้องระวัง ป่าเราแบกมากยอดเอาแล้วยังไงยังไงกันดีพวกเธอลำบากเดงเลยมาแล้วมาแล้วพวกมีสีบวกได้เดี๋ยวเอาตัวหลังให้ถ้าถึง <c oughs> ไม่ทัน ไม่ทันสักอย่างเกินโอ้เลิกตามโ okay. อเคเรียกป้อมก่อนเร็วต,ตอนเร็ว If you want peace, prepare for war. Request backup. I will find you, my dear brother. Launch attack. Okay, shall I leave up? สนามที่ป้องก็ทีมเราไหวถนาที่ป้องต่อไปเล้วเอ้าโอเคอีก แล้วก่อนเพื่อนควงกระบองคู่ <c oughs> ไซดอนมเพื่อนเออโดนแล้วเอาเอาไปไซดอนด้วยจริง อ้อได้เลยครับโอ๊ยโอ้โหชุดเดียวไม่ได้ออเลยเฮ้ยโอ้โหสุดยอดจับสามได้ไหมเราเสียไปสองโอ้โหเหี๋ยวะคนนั้นเสียไปสามแล้วครับ เรียบร้อยคลิปล่างเราก็ดันฮานาบิซอย,ยับอนาย,นายแคลรี่โอ้โหเราจะเสียพเพรซดอนฟรีนะเราน่าจะได้คลิปบนเอ้ยพ้อมบ,บนบ destroy mai turret. My are Hi, Michael. Xe lại. Xe khẳng yên. Lì ra ngay. may lù hấp. Đây là xe khẳng vào น่แน่น่แน่โหคลีปเราไม่ดันเลยครับถ้ามีแต่ฮานาบิเคีคลีปแป๊บเดียว เกิดหมดแล้วต้องรอครับใจนเย็นโอ้ยรกระตุกเ,เอา้าไปถึงโน้นละคิด ถอยก่อนถอยก่อนดีกว่าไหมถอยก่อนดีกว่าไหมต้องขอไฟได้นะครับจะมีเสียงแรกพลอต คุณรอได้ไงโหจอดว,ว้าวแล้วเข้าแน่ ยอดถือว่าผมถ่วงเวลาเอาตัวหลังได้อยู่ครับสุดยอดเพื่อนยังไงเก็บหมดได้ไหมไม่ได้ก็ถอยขอล้อง <c oughs> ถือว่าโอเคครับออเมื่อกี้คุ้มค่าอยู่แต่หือฮันบีฮันบีเอายากมากผมพยายามกระโดดใส่แต่ก็ไม่ทัน เกมนี้นี่ถ้าเลือกปล่อยไอ้เพอร์ซดอนได้นี่จะดีมากเลยนะครับจะให้ดันเลนที่มีป้อมอยู่ตอนนี้มันน่าจะเดินแบบอิสระหรือเปล่าเฮ้ยลเลนก์ ร้อยจบทุกท่านโอเคเราดูครับไม่ได้แย่เลย <Victory. S 1> เอาละได้มาดาวหนึง่งแจ้ง ครกดไลค์รทีมเก่งมากครท่านหากท่านชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ